พี่น้องพี่น้องฝุ่นเมืองพอบาวบาทเฮ็ดหยังครับ ไอ้
อลังการงานสร้าง
อุ้ยขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ อีโพยเม อู้เกิดมากำลังเคยเห็นครับพี่น้อง อาด
จะได้คักจะได้แน่แท
อู้ย้เก็บให้พี่น้องเมืองนะครับอู้อันแนบหนาแนบพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสรายงานตัวครับมือนี้เขาโคกเขาปลาก็พอบาวบาสครับผม เขามาหอดปลากับฝนตกหนักเลยครับพี่น้อง จะได้กระทารุ่นทาเมืองไปนับกันครับผม เขาปลาบายๆครับผม ตอนนี้กะ ฝนตกบ่อเศร้าครับพี่น้อง จะได้กระทารุ่นไปนับกันครับผม
ลิน
มาครับพี่น้องดอกแรกแหกมานครับผม เฮ็ดวันที่2ครับ นี่ครับผม โอ้ยงามขนาดเลยครับผม มันหมานครับครับพี่น้องพอบาบาทเพิ่นหมานเฮ็ดพึ่งครับผม เฮ็ดพึ่งขาลายหรือเปล่าโอ้ยดอกงามครับ แน่นๆใหญ่ๆครับ
เหลือง
พี่น้องหมานเฮ็ดไข่เขียวครับผมไปลุ้นของพอบาบาต่อครับผมมื้อนี้เขาโคเขาปลากัน2คนแหละพี่น้อง ให้ครับ โอ้หมาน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  เห็ดไข่เขียวดอกงามๆครับพี่น้อง
นานแข็งโก้
ไป
แข็งโก้เลย
สุดยอดครับ ครับพี่น้องโอ้พอเบาบาทกำลังอยู่ในช่วง top form ครับผม เพิ่นว่าดอกหนึ่งกระจูบหนึ่งครับ ไห
ดอกนี่จูม
อุ้ยงามมาเถอะครับ
ดอก
โอ้เห็ดไข่เขียวงามครับเลยครับ
งามนี่จูม
แม่ เดี๋ยวจูมนี่ขอถ่ายรูปนะครับงาม
งาม
อ่ะเก็บเลยครับผม โอ้ยฝนฝ่าก็หายแท้เนาะพี่น้องเลย มาครับพี่น้อง อันนี้ก็เบาบาดเห็นครับผม พอเบาบาดก็เห็นคือกันเด้อครับ เดี๋ยวปึ๊บ ไปหลุนไปน้ำเพิ่นโอ้นี่เห็ดไข่ขาว
เขียวเพื่อน
ขาว
หักมันถือผล
แม่นบ่
นั่น
โอ้มันหมานครับมันหมาน มืดครับพี่น้องฝ่าก็หายเด้อครับเด้อ แต่จะได้กระลุ่นไปเมืองน้ำกันครับนะครับ ไข่เขียวครับพี่น้อง เขาปลาเห็ดไข่เขียวกับมันเห็ดไข่เขียวนี่แหละครับผม ครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เห็ดไข่ขาวกับหมาน้ำเขาอยู่ครับ ไปลุ้นไปด้วยกันครับมาครับพี่น้อง โอ้ยเก็บ2คนกับพอบาท ขอให้เป็นวันที่มันหมานครับผมเขาปลาบายคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ จะได้กระทารุนทำเมืองไปนำกันครับ มาครับพี่น้อง โอ้ อย่างมาโซบจังหวะพอดีครับผม อึ๊บ เห็ดไข่ขาวครับ ถือว่างามอยู่ครับผม พี่น้องพี่น้องฝุ่นเมืองพอบาวบาทเห็ดหยังครับ ไอ้
อลังการงานสร้าง
อุ้ยขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ อีโพยเม อู้เกิดมากำลังเคยเห็นครับพี่น้อง อาด
จะได้คักจะได้แน่แท
โอ้ยเก็บให้พี่น้องเมืองนะครับอู้อันแนบนาแนบพ่อ
้ คักบ่
อู้ โอ้ยมาเด้อขวัญพอผมเอ้ย
หมานเถอะเนาะ
โอ้ย ผมก็ว่าแต่เพิ่นเป็นหยังครับ โอ้ยมานะแท้นอคุณพ่อผมเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ใส่เกือบหล่นกระตาเลย
ใส่กระตาเกือบว่าได้พี่น้องโอ้ยเมืองครับฝนกระตกครับผม
หมานหมานหมานเด้อ
มันมานทุกคนครับผม
โตกแม่หมาน
พี่น้องเห็ดปวกจิกครับผม ออกปนกับเห็ดเบื่อครับผม เดี๋ยวให้พอบาบาทเพิ่นเป็นคนเก็บครับเวลานั้นก็ คอยแบ่งสรรปันส่วนครับผมบ่มีคนถือกล่องเนาะ เอามีดจิ้มก็ได้พอ
บ่ ดึงออกปึ๊บปึ๊บ
รับชมรอลุ้นไปด้วยกันครับผมโอ้ยถ้าเป็นดอกใหญ่ๆในพี่น้องเอ้ยออกเป็นแผ่นเลยครับข้างทางคือเก่าครับผม ออกต่อจากบอนเมื่อวานครับ
ขายาวขดลวด
ทับขาใหญ่ๆเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ขาหน่อย
ขาเพิ่นน้อยโพด แต่ว่ายาวแฮง โอ้ยออกในข้างทางรถขี่ผ่านไปผ่านมาพี่น้องเอ้ย บ่ทัน
ยามมันสิหมาน
ยามมันสิหมานก็บ่เห็นผู้ใดเก็บได้เลย
พุ่น
แม่นครับทั้งผุนแห่งแต่หลาย ครับเอาใส่กระตา ท่านพ่อไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันจะมีอยู่นี่
แม่นครับ เอามีดดีกว่าบ่ท่านพ่อมีดจิ้มเอาเลย ไปถ่ายกันดูจะๆครับ
นี่ออกเลย
บอกว่าพุ่นมันออกทางพุ่น
เก็บโลดเน่าเก็บเอา
บอกว่าเดี๋ยวสิถ่ายไป FC เพิ่นเบิ่ง นี่เด้อพี่น้องโอ้โอ้โอ้ พี่ครับขาเพิ่นกันน้อยๆฝั่งนี้ออกนี่ออกเต็ม พี่
หน่อยเดียวนี่ออกแจ้งว่านั่น
แม่น ก็จอดรถหม้องนี้ก็บ่เห็นได้เมื่อวาน
จุ่ม
มันเป็นจูมก็เลยแนมบ่เห็นเลย
อยู่ใต้ใบไม้นั่น
อืม นะครับนี่หม้องนี้ก็หลายอยู่ครับ แต่ขาเพิ่นโอ้ย เมื่อกี้รถเพิ่นบีบแตรใส่พี่น้อง ก็เลยหันหลังหนีก่อน
อย่างเขายาก
ย่านเขาญาติครับผม เร็วเร็วเร็วรถมาอีกแล้ว ปกปกไม่ขึ้นน้ำเนี่ยเด้อ เด้ ดอกหนึ่ง พุ่นได้พาไปเมืองหม่องที่เก็บเมื่อวาน หมดยัง ไปพี่น้อง ว่าแต่สิหลายกับบ่ปานใดดอกครับ พี่น้อง ย่างหาหมู่หาพวกมันครับ เมื่อวานก็ย่างกับสาวน้อยอยู่นี่ครับผม แต่บ่เห็น
ใส่อยู่เกือบเท่า
เมื่อวานสงสัย น่าสิเป็นจูมครับ
ปัจจุบันปัดบ่แม่น
ก็ยังว่าออกปนกันทั่วทีทั่วแดน
แม่นอยู่
ฮีเผ็ดเพิ่น
ขาจอย เฮ็ดขาจอย
ยังว่าเฮ็ดพวกน้อยนี่ อยากสิพะโล้อยู่ถึงน้ำแล้ว ขี้ลายหลายก็โอ้
เออเฒ่า
น่าสิเป็นจูมเนาะ พุ่นไปเอาทั้งพุ่นอีกครับ เขาโคกเขาป่ากับเขามามาพอแต่ฝนพี่น้องเอ้ย กำลังได้ถือโอกาสได้ถ่ายก๊อกสองครับนี่ กำลังถ่ายหาเห็ดดีๆว่าฝนตกฟ้ามืดเมิด เท่าที่เมิดพี่น้อง
มาเห็นอยู่เด้อ
เมือง
ฝนมันตกใส่เด้อ
เห็ดเพิ่น ถ้าฝนบ่ตกก็ดอกงามกว่านี้อยู่เนาะ
หอดพูน ไปฟังพูน
ไป มาครับพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกัน หม่องที่เก็บเมื่อวานครับผมนี่ กำลังเป็นไข่นะครับเด้อ สงสัยเห็ดกำลังออกครับผม เห็ดละโงกกำลังออก ละโงกเหลืองครับผมโอ้ยฝนตกเปียกหมดครับ
ไอ้คือเก่าละ
มาครับพี่น้องพอเบาบาดเพิ่น มาพออีกพี่น้องเอ้ย หม่องนี้กับเบาบาดกันย่างจนได้ครับเมื่อวานบ่ได้สังเกตเมืองครับ แต่กับเพิ่นบานเพิ่นเฒ่าเมิดครับ
โอ้ยสบาย หาดอก
พอแต่ของบาน
คันมื้อเช้าก็บ่
ก็สิงามอยู่เนาะมันถืกฝนนำเนาะ
ตัวนี้ได้อยู่แต่ตัวนั้นบ่ได้ดอก ตัวนั้นหมดแหละ
ถือว่าเพิ่นหมานอยู่ครับพอบาบาทมื้อนี้
เอาไว้
แต่ว่าก็สิหนักไปทางเห็ดเฒ่า
หมานแต่
ลุ้นกันต่อครับพ่อแม่พี่น้อง
ไข่เขียวงามๆครับพี่น้องเอ้ย
หลายปลาล่ะครับ หลายปลาแล้ว จะได้กัดลุ้นไปนำกันครับผม
เห็ดอีหยัง
โมโหแล้ว
ขาว
เห็ดไข่อยู่ มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง4 โมงแลงก็กว่าแล้วครับท่านกลับบ้านกันอยู่เด้อครับเด้อ จะได้กันลุ้นให้กำลังใจกันครับ มาครับพี่น้องสรุปยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้เข้าป่ากันยามบ่ายๆมาเมืองเด้อครับเด้อ ก็ถือว่าได้เห็ดแกงใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง เป็นเห็ดรวมนะครับเด้อมื้อนี้
เห็ดปวกเห็ดละโงก
เห็ดปวกเห็ดละโงก
เห็ดไข่
ครับถือว่าหมานใหญ่ๆแกงใหญ่ๆครับ เข้าป่ายามบ่ายก็ถือว่าได้สำนีก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดพอบาบานครับเพิ่นก็สิมุนๆนะครับได้ส่วนมากก็ได้เป็นแต่เห็ดเฒ่าครับผม แต่ของบาบานี่สประมาณนี้ครับผม เครื่องกระตาพอดีเลยครับพี่น้อง ถือว่าหมานแกงใหญ่ๆครับผมจะได้กะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสกับพ่อบ่าวบาสไปก่อนนะครับผมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ